แจ๋วว่ะ มันจี้กันหรือมันจะเอากันเนี่ย
ทะเลาะกัน
อ้าวไอ้กอดกันอยู่นั่นแหละ มีใครตามหลังเรามาวะ ถ่ายวิดีโอเลย เท่หายากนะเว้ยดูว่า
เออ ดูมันสู้
ส่งมา 40
ลองเลียนไว้ใกล้ๆหน่อยดิ
ไปพี่
อะไรหรอกโอ้โห ไม่สนใจอ่ะ
ทุเรศเลยอ่ะ
ไม่สนใจอ่ะดูเลย
ดูแม่งสู้กัน เอาดิแม่งทะเลาะกันเลย
เฮ้ย
เก่งเก่ง
เก่งเดี๋ยวมันจะเก่งมันจะวิ่งเข้ามาที่รถเราเปล่าวะ
ไม่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดิเอาดิ
ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ย
เอาดิ
แต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่
ไม่ไปไหนเอา
อ้าว
ส่งไม่ได้40
เอาพี่เอาตัวขวาพี่เอาตัวขวา
แต่ตัวซ้ายก็ได้มา
มา
อาปากก็
เดี๋ยวใครอยู่ล่างวะใครอยู่ล่าง
ไม่ใคร
ไม่ยอมเว้ยไม่ยอม
นี่มันรัก ข้ามสายพันธุ์เนี่ย เอาหางฟาดดิ
หอบแดกเลยนะ ก็รักตัวเองอะเนี่ย
ไม่ยอมเว้ย
แต่ให้แอร์ดูหา
เอา เดี๋ยวดิ
ส่งไม่ได้40
โอ้โหเฮ้ย
เอา
เอาขาเกี่ยวมันดิ
ไอ้ฮุกซ้าย
เดียวมัน
ฮุกซ้าย
เอาขาเกี่ยวมัน
ดูหมามอง
โอ้ยหมอบ
ดูหมาแม่งมองอยู่
หมาอยู่ไหนนะ
หมาอยู่ฝั่งนู้น
นู่นเนี่ยครับฝั่งนู้น
นั่งมอง
มึงตีไม่สนใจกดลงครับฮุกโชกสแลม โชกสแลม
ชกเตะชกเตะอันนี้กดนี่
กดดิขากด กัด
ไม่ลงเว้ย
ตัด
ยังไม่มีรถตามมา
ลง
โอ้ยฮุกฮุก
ไม่ลงไม่ลง
โอ่งด้วยโอ่ง
ตัด
เอา
ฮุกโอ้ยเอาดิไอ้
เฮ้ย ของใครตัวไหนแล้ววะเนี่ยจำไม่ได้เลย ลายแม่งก็เหมือนกัน
โอ้ยเอา
ฮุกฮุก
กูไม่ยอมกูไม่ยอมเอาดิมาดิ
ตัด มันไม่กัดกันเลย
มันไม่กัดไอ้แม่งกอดกันมาทำแมวเลยวะ
มีการยิง
แล้วฝ่ายไหนจะเจ็บเนี่ย
นั่นไปแยกมันก่อนดิ พักยก
สัตว์พักยกก่อน
มันอยู่ไม่รู้สึก
เอาไม้ไล่ตีแม่ง
เอออย่า
เฮ้ยไม่ต้องไปบ้านไปบ้าน
เหนื่อยนะไอ้ตัวนี้ก็เหนื่อยนะ
อุ้ยมันผลักกันแรงนะเนี่ย
มันเก่งกันเต็มที่เลยตีนมันเลยดูผ่าน เอาดิเอาดิ
รู้สึกว่าแบบว่ามันจะแข่งแย่ง ไง ยังอีก ยังอีกเฮ้ย อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วตัวนี้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
หมาเหมย เอาดิเอาน้องมึงเอา
เอาแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
แม่งงัดเอาดิเอากัดกัด
อุ้ย เอาดิ
เอาดิ
ผมไม่รับดิแล้วอ่ะโดนมึงโดนกด
เฮ้ยดูแม่งดัน แรงมันก็ดีเลย
นั่นหายากนะเนี่ย
ไม่เคยเห็นเลย
โอ้ยโอ้ยลอยแล้วพี่ต้นลอยไอ้ยี่มันลอยแล้ว
ขับรถอีก
อ้าวจบเลยจบเลย
โอ้ ไปแล้วจบแล้ว
มาพอดี